Heaventise News Cast สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Heaventise News Cast รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกประเด็นข่าวสำคัญ ด้านนวัตกรรม เทคโนโลยี และการเปลี่ยนแปลงระดับโลกที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราทุกคนในวันนี้
ไม้สวัสดีค่ะ ธนาคะ วันนี้ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เรามาดูกันว่ามีข่าวอะไรที่น่าจับตาบ้างค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ที่สุดแห่งยุคครับ การปฏิวัติปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ Revolution ที่ก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดทั่วโลก
ใช่แล้วค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เอ ไอ ไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดในนิยายอีกต่อไป แต่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันอย่างมหาศาล ทั้ง Generative เอ ไอ ที่สร้างสรรค์เนื้อหาได้สมจริงน่าทึ่ง และการประยุกต์ใช้ในวิทยาศาสตร์การแพทย์ รวมถึงการค้นพบยาใหม่ๆ ที่รวดเร็วขึ้นค่ะ
และที่น่าสนใจคือ นวัตกรรมจากงาน Google I O สองพันยี่สิบห้า อย่าง Ironwood ที พี ยู ชิป เอ ไอ ประสิทธิภาพสูง หรือ Google Beam เทคโนโลยี ทรี ดี Live View Display ที่ทำให้วิดีโอคอลสมจริงอย่างกับเจอตัวจริง
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ประเทศจีนเองก็ประกาศนโยบาย เอ ไอ Plus เพื่อขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในประเทศให้มีผลิตภาพสูงขึ้นด้วย เอ ไอ ขณะที่ในบ้านเรา องค์กรธุรกิจกำลังเปลี่ยนผ่านสู่การใช้งาน เอ ไอ อย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะ เอ ไอ Agent ที่เข้ามาตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะทาง และยังช่วยสร้างโอกาสเติบโตของรายได้ใหม่ๆ ได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียวค่ะ
แต่ความก้าวหน้าก็มาพร้อมความท้าทายนะครับ ทั้งเรื่องจริยธรรม ความเป็นส่วนตัว และปัญหา Deepfakes ที่ยากจะแยกแยะ และประเทศไทยเราก็ไม่นิ่งนอนใจครับ มีการจัดประชุม Third UNESCO Global Forum on the Ethics of เอ ไอ สองพันยี่สิบห้า ขึ้นที่กรุงเทพ รวมถึงเปิดตัวศูนย์ เอ ไอ Governance Practice Center เพื่อเป็นผู้นำด้าน เอ ไอ Ethics ในภูมิภาคนี้ด้วยครับ
ถัดมาที่ประเด็นร้อนแรงอย่างวิกฤตสภาพภูมิอากาศโลกที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งสร้างความกังวลให้กับนักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากค่ะ
ถูกต้องครับ รายงานจาก Copernicus Climate Change Services ระบุว่าเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงกว่าช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมถึง หนึ่งจุดหก องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าเป้าหมาย หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสอาจเป็นไปได้ยากขึ้น
องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ ดับเบิลยู เอ็ม โอ ยังคาดการณ์ว่า มีโอกาสสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่อย่างน้อย หนึ่ง ปี ระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเก้า จะเป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ซึ่งส่งผลให้เกิดเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคลื่นความร้อน พายุ ฝนตกหนัก หรือภัยแล้ง
ในประเทศไทยเองครับ แม้รายงาน Climate Risk Index สองพันยี่สิบห้า จะจัดอันดับความเสี่ยงของไทยลดลงมาอยู่ในอันดับที่ สามสิบ แต่เราก็ยังคงต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอุณหภูมิที่สูงเป็นประวัติการณ์ภัยแล้ง และน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ครับ มาดูที่การขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ยุคเทคโนโลยีดิจิทัล และอุตสาหกรรมขั้นสูงกันบ้างครับ รัฐบาลไทยกำลังเร่งปรับตัวและลงทุนอย่างมหาศาลเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน
ใช่ค่ะ เป้าหมายคือการดึงดูดการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต เช่น ศูนย์ Data Center เอ ไอ ขนาดใหญ่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ซึ่งกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ยังมีวิสัยทัศน์ ผลักดันไทยสู่การเป็นศูนย์กลางด้านดิจิทัลและ เอ ไอ ของอาเซียน ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกด้วยค่ะ
เพื่อรองรับการเติบโตนี้ รัฐบาลไทยตั้งเป้าผลิตบุคลากรด้านเทคโนโลยีมากถึง สองแสนแปดหมื่น คนภายใน ห้า ปีข้างหน้าครับ เพื่อป้อนเข้าอุตสาหกรรมสำคัญทั้งเซมิคอนดักเตอร์ อี วี และ เอ ไอ
และที่สำคัญคือมาตรการส่งเสริม อี วี สามจุดห้า จาก บี โอ ไอ ที่ให้เงินอุดหนุนและลดภาษี เพื่อจูงใจทั้งผู้ซื้อและผู้ผลิต ซึ่งจะเห็นได้จากผู้ผลิต อี วี ระดับโลกหลายราย เช่น เอ็ม จี Great Wall Motor จี เอ ซี Aion หรือฉางอัน ได้เลือกประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลักในภูมิภาคนี้แล้วค่ะ
นอกจากนี้ครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ยังส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เปิดฝึกอบรมการสร้างแอปพลิเคชันเพื่อการท่องเที่ยว ตอบรับพฤติกรรมนักท่องเที่ยวที่เปลี่ยนแปลงไป และยังมีกฎหมาย ดี พี เอส Law ที่กำกับดูแลแพลตฟอร์มดิจิทัลอย่าง Shopee และ Lazada เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคให้ได้รับความปลอดภัยสูงสุดด้วยครับ
เข้าสู่ประเด็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและห่วงโซ่อุปทานระดับโลกที่คาดการณ์ว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์การลงทุนยุคใหม่
โลกกำลังเปลี่ยนขั้วทางเทคโนโลยีครับ โดยมีสหรัฐ จีน และอินเดียเป็นสามมหาอำนาจหลัก
และการแข่งขันระหว่างสหรัฐกับจีนก็เข้มข้นอย่างมาก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ คลาวด์คอมพิวติ้ง และรถยนต์ไร้คนขับ
แนวโน้มที่น่าสนใจคือ การกลับฐานการผลิตหรือ reshoring ที่หลายประเทศต้องการย้ายฐานการผลิตกลับมายังประเทศตนเอง ซึ่งไทยก็ได้รับอานิสงส์จากการย้ายฐานผลิตในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ครับ
ใช่ครับ โดยเฉพาะ Fox Semiconductor Integrated Technology Incorporated หรือ เอฟ ไอ ที ในเครือ Foxconn ที่ลงทุนกว่า หมื่นห้าร้อย ล้านบาท สร้างโรงงานผลิตอุปกรณ์สำหรับเครื่องจักรผลิตเซมิคอนดักเตอร์อัดขั้นสูงในไทยเป็นครั้งแรก และยังมีการร่วมทุนระหว่าง Hana Microelectronics และปตท เพื่อตั้งโรงงานผลิตชิปซิลิคอนคาร์ไบด์แห่งแรกของไทยในจังหวัดลำพูน ซึ่งจะเริ่มผลิตในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อรองรับอุตสาหกรรม อี วี และศูนย์ข้อมูล นี่ตอกย้ำศักยภาพของไทย ในการเป็นฐานการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ที่สำคัญในอนาคตค่ะ และยังคงต้องจับตานโยบายทางการเมืองของสหรัฐ ที่อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจโลก รวมถึงความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ที่อาจกระทบราคาพลังงานและห่วงโซ่อาทานด้วยค่ะ
ปิดท้ายด้วยข่าวที่น่าภาคภูมิใจของประเทศไทยครับ นวัตกรรมการแพทย์ของไทยกำลังก้าวสู่เวทีโลก แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่โดดเด่น
เป็นเรื่องน่ายินดีมากค่ะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือ สปสช และศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือ T-Cell ได้ร่วมจัดแสดง เจ็ด นวัตกรรมการแพทย์ฝีมือคนไทยที่ใช้ในระบบบัตรทอง สามสิบ บาท ที่งาน World Expo สองพันยี่สิบห้า โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น
นวัตกรรมที่จัดแสดงก็มีหลากหลายครับ ทั้งเท้าเทียมไดนามิกส์ แผ่นปิดกะโหลกศีรษะ ชุดตรวจพยาธิใบไม้ตับสำเร็จรูป วัคซีนป้องกันโรคไอกรนสำเร็จรูป รากฟันเทียม และถุงทวารเทียมสำหรับผู้ป่วยมะเร็งลำไส้
โดยเฉพาะรากฟันเทียมได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก สะท้อนให้เห็นว่านวัตกรรมของไทยมีคุณภาพและได้มาตรฐานระดับสากล ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมชาวญี่ปุ่น สูงอายุหลายท่าน ถึงเลือกมาใช้ชีวิตวัยเกษียณที่ประเทศไทย ด้วยระบบสาธารณสุขที่แข็งแรง และนวัตกรรมการแพทย์ที่ก้าวหน้าของเรานี่เองค่ะ
ทั้งหมดนี้คือ ห้า ข่าวเด่นที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงสำคัญในโลกยุคปัจจุบัน ทั้งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี การปรับตัวของประเทศต่างๆ และความท้าทายที่เราต้องเผชิญครับ
ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ การทำธุรกิจ และทิศทางในอนาคตของเราทุกคนค่ะ
สำหรับวันนี้ ธนา
และไม้
ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
และ Follow
รายการ Heaventise News Cast ของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ